จากวันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าดูอัตราการเติบโตในเรื่องของกิจการเรื่องของปริมาณ
ฮะ
ออเดอร์เข้ามาแล้วก็รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ก็ได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาได้นะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เยอะเนาะ
ได้เยอะมากเลย
อืม
เพียงบอกผมมาทำกลายเป็นผมตัดไม่ทันอ่ะหน้าบ่าหน้าสิบสอง สามส่วนสี่ อกสามสิบสอง สามส่วนสี่เอว ที่ไหนก็เต็มเพราะว่าว่าช่างมันน้อย แต่คนต้องใส่คนต้องใส่มันเยอะ ปัญหามันก็เลยเกิดว่า งานมันล้น ถ้าท่านสนับสนุนท่านต้องสนับสนุนเรื่อง ไปต้องพัฒนาตั้งแต่
ไปถึงถึงช่าง
พื้นช่างก่อนเลย เด็กวิทยาลัยอาชีวะต่อไปเปลี่ยนละ ต้องมีแนวต้องมีเสื้อผ้าขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่ไปอ่าท่องเที่ยว ไปช่างเพื่อเข้าอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรม แต่ร้านเสื้อผ้าที่ถูกลืม
อืม
ไม่มีใครกล่าวถึงว่าช่างเสื้อผ้าเย็บผ้าไม่มี
อืม
ใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วนะปัญหาช่างเย็บผ้าถึงบอกว่าขาดทุกที่เลย
อืม
ที่นี่มีช่างอยู่สิบสองคน
สิบกว่า
อย่างอื่นมีใบประกอบวิชาชีพหมดแต่เสื้อผ้าเราไม่มี
อืม
<laughs> ฝากพัฒนาชุมชนด้วยเลยว่าเฮ้ย ต้องต้องช่วย
ไหนๆก็พัฒนา
ช่วย
ช่วยเรื่องช่าง
เรื่องผ้าแล้วก็พัฒนาเรื่องทักษะของช่างอ่าโอเคค่ะ
พัฒนาด้าน เออทักษะ ทักษะ
วิทยาลัยอาชีวะการอาชีพ
อย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
อาชีวะการอาชีพเราก็คุยเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะ
ไอ้ที่เห็นปุ๊บเขาก็โอ
อืม
เด็กนักเรียนที่จะมาเอาด้านนี้มีไม่กี่
เค พอเขาโอเคปุ๊บก็คุยกับทาง
ไม่กี่คนไม่กี่คน
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่เขามาออกแฟชั่นดีไซน์
แล้วก็
ใช
เขาเอาเรื่องแฟชั่นดีไซน์แต่เขาไม่ได้เอาตัดเย็บเพื่อ
่ อืมใช่ใช่เรารับกันบ้านทั้งตั้งแต่ผู้ว่าคนเก่าอะเนาะ
ครับผม
เออสิริภัตราแล้วมาท่านผู้ว่าคนใหม่
ครับ
นะท่านเจษฎาจิตรัตน์กับคุณนายก็มาทำในเรื่องของผ้าลาย
นั่นแหละ
สีสุราษฎร์อีกแล้วก็มาเดินแบบวันนี้อลังการและมีข้อกำหนดว่าต้องใช้ผ้าเฉพาะของสุราษฎร์ธานีเท่านั้น
ครับ ใช่ สุราษฎร์ธานีใช่
เลยตัดไม่ทัน
ต้องต้องให้ที่อื่นรับบ้าง
ก็
ที่อื่นเขาก็เต็มเหมือนกันกับที่นี่เราเต็มเหมือนกันแต่
เต็ม
เราจำเป็นต้องช่วยเพราะว่า
กันเอง
เขาจำเป็น คือถ้าเขาจำเป็นเราก็ต้องบอกลูกน้องขอขอขอความ
ลูกค้าประจำ
อืม
กรุณาลูกน้องเหมือนกัน ว่าช่วยกรุณาเออทำให้ท่านหน่อย
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยค่อยพัก
ถามความรู้สึกตั้งแต่วันที่เราไปกิจกรรมวัน
ครับผม
เอ็ม โอ ยูที่
อ่าอ่า
โรงแรมแก้วสมุยนะวันนั้นจนถึงวันนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ครับประมาณนั้นครับ ครับ ก็ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องผ้าไทยของจังหวัดเนี่ยที่พยายามที่จะส่งเสริมขึ้นมาเนี่ยก็มีมีลูกค้าเนี่ยเพิ่มหลากหลายขึ้นมาเยอะไม่ใช่ว่ากลุ่มแค่เฉพาะนะฮะแต่นี้หลายๆส่วนก็
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าดูอัตราการเติบโตในเรื่องของกิจการเรื่องของปริมาณ
ฮะ
ออเดอร์เข้ามาแล้วก็รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ก็ได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาได้นะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เยอะเนาะ
ได้เยอะมากเลย
อืม
เพียงบอกผมมาทำกลายเป็นผมตัดไม่ทันอ่ะ
หน่อยค่ะจากห้าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ชื่อ ครับ
ก็มากขึ้นเท่าตัวเลยอะค่ะ
รายได้ที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
อืมปกติเนี่ยเดือนหนึ่งถัวเฉลี่ยได้เท่าไหร่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าช่างอะเนาะ
ค่ะ
อืมที่นี่มีช่างกี่คนอ่ะ
สิบกว่าคน
สิบกว่าคนคนละสามหมื่นกว่าเนาะ
แต่หมื่นกว่า
ต่อเดือนโอ้โห
ใช่ค่ะ
เอาเงินไปเก็บที่ไหนครับเนี่ย
เลี้ยงลูกพ่อแม่
เลี้ยงลูกพ่อแม่ส่งไปที่สุรินทร์
ใช่ค่ะ
อืมดีจังดีจัง แต่โดยรวมแล้วหลังจากมีมาตรการส่งเสริมการใช้ผ้าไทยเนี่ยเรามีงานทำมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรายได้มากขึ้นพอใจไหมครับกับมาตรการนี้พอใจเนาะ
ใช่ พอใจ ใจมาก
โอเคมากเลยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนาะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะมาก ขอบคุณค่ะ
นะในช่างผู้ประกอบการ
ใจครับ ฮ่าฮ่าโอเค
พึงพอใจเนาะ
พอใจครับ
อืมครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ร้านสูตรไอที
ครับผม